ค่ะเพื่อนเพื่อน เพื่อนยังไม่ครบ แล้วก็เวลายังไม่ถึง แล้วก็เกณฑ์เกณฑ์ภายในเขาเกณฑ์เนาะจ้ะเนาะกับหมายถึงว่าเพื่อนต้องครบห้าพันเวลาต้องได้หกหมื่นนาที แต่แต่บ่ผ่านบ่ผ่านแต่โฆษณาเขาโฆษณาเขามาได้จังใด <laughs> แปลกใจมากเลย อันนี้อันนี้เป็นข้อสงสัยเนาะจ้ะเนาะเป็นคำถาม อาจจะมีผู้รู้เขามาเบิงหรือว่าเห็นคลิปนี้เนาะจ้ะเนาะก็ฝากถามแหน่ได้จ้ะถ้าเกิดว่าฮู้จังใดก็ให้บอกแหน่ เพิ่นมีเพื่อนแค่พันกว่าคน แล้วก็บ่ฮู้จักว่าเวลานาทีนี่ได้เท่าใดแล้วก็ยังบ่ได้ผ่านเกณฑ์ แต่ แต่คลิปเพิ่นมีโฆษณา แปลกใจมากเลยค่ะ แปลกใจมากๆเลยเราบ่ได้เข้ามือสองมือเข้ามาจะเป็นอาทิตย์แล้ว คุยกันกับเพิ่นเนาะคุยกันกับเพิ่นโทรคุยกันนะ ถามว่ามีเพื่อนหลายปานใดเออเฮาก็เข้าไปเบิ่งโปรไฟล์เพิ่นเพื่อนเพิ่นแค่พันกว่าคนเด้เออ อันนี้อันนี้เรื่องจริงเลย เพราะว่า เอ้ยเฮาก็เข้าไปเบิ่งคลิปแม่นบ่เออเฮาก็เข้าไปเบิ่งคลิปเพิ่นคลิปก็มีโฆษณาเข้ามีหยังเข้าเรียบร้อยเบิดซุอย่างเลยเด้จ้ะแต่เฮาเฮาบ่มีคำตอบให้แล้วก็เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเหรียญมันเข้าไหมเหรียญดูตรงใดอิหยังแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ แต่ที่แน่ๆแม่กุหลาบเข้าไปเบิ่งแม่กุหลาบก็ถามว่า เออ เฮ็ดมาโดนไปเพิ่นก็บอกว่าเฮ็ดมาโดนแล้วเพื่อนมีหลายบ่ก็เพื่อนมีตามที่เห็นนั่นล่ะก็ตีว่าพันกว่าคน เจ้าเห็นหน้าที่ของเจ้าบ่เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่เห็น แม่กุหลาบก็เลยแปลกใจเนาะจ้าเนาะออกมาเฮ็ดคลิปเบิ่งเพื่อเพื่อว่ามีคนคนเอ้ยมีหมู่หรือว่ามีเพื่อนๆทุกคนหรือว่าอาจารย์ผู้รู้เนาะเพิ่นฮู้ให้เพิ่นเข้ามาตอบแหน่เด้อจ้ามันเป็นที่ระบบหรือเปล่าประมาณนี้ หรือว่ามันเป็นที่อิหยังอันนี้คือเรื่องจริงเด้อจ้าเพราะว่าได้โทรคุยกันกับเพิ่นอยู่แล้วแถมบ่แถม แม่กุหลาบนี่ก็เข้าไปเบิ่งคลิปให้เพิ่นมีโฆษณาเข้าพร้อมจ้ามันเป็นคลิปยาวแหมมันเป็นคลิปยาวแต่ว่าคลิปสั้นคลิปหยังนี่เพิ่นเพิ่นพันได้มีแบบว่าให้ตั้งค่าให้อิหยังเด้เพิ่นยังบ่ได้ผ่าน ถ้าผู้ใดฮู้หรือว่าผู้รู้ได้มาเบิ่งคลิปนี้ก็ ตอบให้แหน่เด้อจ้าหรือว่าแบ่งปันเนาะจ้าเนาะอาจสิมีคนเป็นแบบนี้ หรือว่ามีคนฮู้ก็บอกได้เด้อจ้าขอบคุณมากค่ะสำหรับการรับชมคลิป ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ หรือว่าฮู้จั่งใดก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ